<coughs> เฮ้ยทำคลิปเสร็จไปละคลิปหนึ่งกู โอ้ย ไปดูหน่อยสิยอด sub ยอดวิวไปเท่าไหร่แล้ววะ ไหนดูดิ โอ้พระเจ้าอีกแล้ว เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง ผมนี่เงิบเลยครับ ก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันนะผมกับ PhumzaGhoul ครับผมกับ ในคลิปผมฉลองยอดนะผมครบ 1,000 subscribe โอ้ my god มันมาถึงได้ยังไง ผมรู้สึกดีใจมากครับผมเมื่อผมได้เห็นยอด sub ยอดนี้ครับผม ผมไม่เคยแทบไม่เคยหวังผมเนี่ยจะมียอด sub ได้ขนาดนี้ครับผมในวันที่ผมหวังก็มาถึงครับ โหทำเวลาทำแซนมันบูมอย่างนี้นี่เองครับ <laughs> ก็นะครับผมพักหลังวันนี้ครับผมอาจจะทำคลิปผมประวัติแซนน้อยลงนะผมหรืออาจจะทำแต่ว่าก็ช้าผมแบบอาจจะไป 2-3 วันประมาณ1 วัน 2 วันนะผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะผม ระหว่างนั้นครับผมก็อาจจะครับผม แบบยังไงล่ะ <coughs> เอา comic เกี่ยวกับ Undertale มาพากย์แบบมั่วๆครับผม แล้วผมก็จะทำเป็นแบบ comic Undertale ครับผม ก็ขอขอบคุณสำหรับ 1,000 subscribe นะครับผม แม่ผมไม่คิดเลยเนี่ยว่าช่องเราจะเดินทางมาถึงครับ ต้องขอขอบคุณนะครับผมทุกๆคนนะครับ ที่คอยติดตามมาผมและทั้งหน้าใหม่หน้าเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับผม จากคนที่เคยมาคอมเมนต์ในช่องคอมเมนต์ของผมแล้วก็คนที่ยังไม่เคยคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ทุกๆคนที่มาคอมเมนต์นะผม โหต้องขอบคุณมากครับผม ช่องผมเดินทางมาได้เพราะคนเหล่านี้ผม คุณอยากรู้ไหมครับเวลาผมสร้างช่องเนี่ยผมสร้างมาเพื่ออะไรครับ ผมไม่ได้สร้างมาเพื่อหารายได้นะครับผม เวลาผมสร้างช่องขึ้นมาเนี่ยผมทำมาเพื่อความสนุกของผมความสนุกของตัวเองและทุกๆคนนะผมที่ผมคิดว่าทุกคนอาจจะสนุกไปกับผมนะผม ผมไม่ได้หวังรายได้เพราะผมไม่ได้เปิดระบบทำรายได้ครับผม ก็ไม่ได้หวังอะไรกับรายได้ครับผมสิ่งที่คิดก็คืออยากให้ทุกคนนะสนุกนะผม นี่ครับโอ้โห คนแบบ กดซับเยอะมากอ่ะ เป็นแบบโอ้พระเจ้า มันเยอะมากครับผมแล้วเนี่ยยอดวิวในช่องของผมเนี่ยก็เริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันครับผม เรียกได้ว่าเยอะถึงที่สุดนะครับ คือแบบโอ้มันสุดยอดมากอ่ะ ที่ผ่านมาแบบโอ้โหผมแบบทำช่องมาตั้งนานมาบูมมาตอนทำแซนเนี่ยครับ แบบโอ้สุดยอดอ่ะ รู้สึกดีใจมากครับผมที่ทุกคนแบบมากด subscribe ให้นะผม ก็ครับผมต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่นะผมรายใหญ่ที่ไหนล่ะ ก็ไม่เชิงสนับสนุนผมแต่เขาเป็นคนที่คอยบอกอะไรหลายอย่างนะผม และเป็นคนที่ผมอยากให้เขาผมมีแบบสิทธิในช่องผมมากที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวขอหาก่อนนะครับ เพราะว่าเขา subscribe ไว้นานแล้วครับผม ก็เลยต้องเปิดยาวๆกันหน่อยนะครับ เจอแล้วครับมิโฮซาสกิครับผมตอนนี้คุณเธอก็ไปเข้าค่ายครับผม คุณมิโฮก็ตอนนี้ไปเข้าค่ายนะผมใครที่ได้ดูคลิปของเธอนะครับ ก็จะรู้ว่าผมเนี่ยแจ้งข่าวครับไปเข้าค่ายครับโอเคครับ เกตเรกครับผมระหว่างคุณไปเข้าค่ายผมก็จะทำคลิปฉลองครับผม ไม่ใช่ฉลองที่ไปเข้าค่ายนะครับฉลองที่ ตอนนี้ผมได้ 1,000K แล้วนะผม 1,000 sub นั่นเองครับผม ตอนนี้ผมก็อาจจะพอมีชื่อเสียงขึ้นมานิดนึงก็ได้ครับผม และจุดมุ่งหมายต่อไปของผมก็คือ 3,000 subscribe ที่ผมต้องการนะครับผม ผมอยากจะมีเพื่อนเยอะๆแล้วก็อยากให้คนมาดูช่องผมเยอะๆครับผม โอ้คือแบบมันเดินทางมันรวดเร็วมากครับ แต่ละอย่างแบบมันสุดยอดครับผมแต่ละอย่างที่ผมได้ทำไปนะผม การกระทำแต่ละอย่างของผมนะครับผม โอ้คือแบบมันสุดยอดมากอะ เรามาดูอายุกันยอดวิวกันดีกว่าผมก็ต้องมาเปลี่ยนอายุของยอดวิวนะผม เป็นเลข8โอเคครับผม <coughs> ก็วันนี้มาฉลองยอดวิวเท่านี้นะผม ทีนี้ผมเราตอนนี้ผมในห้องของผมนะผม